สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้รัฐบาล บิ๊กตู่ได้ฟังมีจุกแน่ อนุดิษฐ์เพื่อไทยชี้นักศึกษามีสมองตำราเป็นอาวุธ ไม่ต้องสร้างสถานการณ์โยนบาปรัฐบาล เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยว่า ตนเองไม่เห็นด้วยกับความพยายามให้ข้อมูลป้ายสีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ว่า แกนนำนักศึกษามีแผนที่จะสร้างความรุนแรง จนกระทั่งไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะการชุมนุมหลายครั้งที่ผ่านมาทางนักเรียน นิสิตนักศึกษาและประชาชนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถจัดการชุมนุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สงบสันติ และอยู่ภายใต้กรอบที่รัฐธรรมนูญทุกประการ ไม่มีสัญญาณใดๆเลยว่าจะมีการวางแผนสร้างความรุนแรงเพื่อโยนความผิดให้รัฐบาล เหมือนอย่างที่บางฝ่ายเป็นห่วง นักศึกษามีมันสมองและตำราเป็นอาวุธ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างสถานการณ์อย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมา เพื่อนำไปสู่ความรุนแรงแล้วโยนความผิดให้รัฐบาล ในทางตรงกันข้าม หากจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น ก็น่าจะมาจากผู้ที่ไม่หวังดี ที่ต้องการทำลายความชอบธรรมของการชุมนุมมากกว่า ดังนั้น เจ้าหน้าที่รัฐต้องดูแลการชุมนุมด้วยความมีเมตตาธรรมและปราศจากอคติ เพราะที่ผ่านมาได้เกิดปรากฏการณ์ข่มขู่ คุกคาม หรือใช้กฎหมายเข้าจับกุม ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กนักเรียนมัธยม ด้วยข้อหาที่รุนแรงเกินเหตุ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการชุมนุมจะผ่านไปอย่างราบรื่น ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ ที่ฝ่ายต้องการความสงบ จะเป็นฝ่ายใช้ความรุนแรง เพราะย่อมไม่เป็นผลดีกับการชุมนุมโดยตรงนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าว ส่วนกรณีที่สวบางคนระบุถึงการเพิ่มเติมแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกสี่ญัตติของฝ่ายค้านโดยเฉพาะการตัดอำนาจสวในเรื่องการปฏิรูป รวมทั้งการปิดทางนายกรัฐมนตรีคนนอก ว่าเป็นการสร้างความขัดแย้งและทำให้สวไม่สนับสนุนนั้น นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ได้เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วนักการเมืองทุกฝ่ายจะรับฟังเสียงและความต้องการของประชาชน เพราะสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและฝ่ายค้านดำเนินการก็เป็นความพยายามทำให้การเมืองกลับไปสู่ภาวะปกติโดยเร็ว และเป็นการสร้างกติกาประชาธิปไตยที่เป็นธรรมและเป็นสากล ไม่ได้ทำเพื่อคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด ซึ่งจะทำให้ประเทศไม่ต้องติดหล่มอยู่กับความขัดแย้งอันเกิดจากกติกาที่ไม่เป็นธรรมเหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้ประเทศภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์มีวิกฤตทุกด้าน ซึ่งเกิดมาจากความต้องการอยู่ยาวของพลเอกประยุทธ์เอง โดยทุกฝ่ายถือว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งสิ้น ดังนั้นหากทุกฝ่ายเห็นแก่ชาติบ้านเมือง ขอเชิญชวน มาร่วมกันเร่งถอดสลักระเบิด อะไรที่ถอยกันได้ หรือมีส่วนช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ก็สามารถมาพูดคุยกัน เพื่อหาทางออก แม้ว่าทุกฝ่ายจะมีเงื่อนไขของตัวเองเป็นที่ตั้งก็ตาม โดยเชื่อว่าทุกฝ่ายมีวุฒิภาวะที่จะช่วยกันสร้างกติกาที่ดีได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอำนาจพิเศษจากการรัฐประหารอีกต่อไป นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น รู้ๆกันอยู่ว่าใครกันแน่ที่ชอบสร้างความรุนแรง อย่าไปแคร์กับไอ้พวก fake news สื่อนอกก็ยังรู้ทันเลยไอ้พวกที่เอาสถาบันมาหากิน ตอนนี้คนส่วนใหญ่เขารู้เท่าทันพวกถ่วงความเจริญกันหมดแล้วครับสู้ๆ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ ประชาชนรู้แล้วครับว่าวาทกรรมล้มเจ้าเป็นเพียงเครื่องมือของเผด็จการที่ต้องการครองอำนาจมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เด็กๆไม่ใช้ความรุนแรงแถลงข่าวตรงไปตรงมาไม่เหมือนผู้ใหญ่เจ้าเล่ห์ปากว่าตาขยิบเชื่อไม่ค่อยจะได้คิดจะทำอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนที่ทำแต่เรื่องต่ำช้าและเลวทรามได้เท่ากับรัฐบาลโจรชุดนี้จริงๆครับมท.รุ่น หก ตุลาค้านคำสั่งอธิการ ห้ามใช้พื้นที่มท.ท่าพระจันทร์ชุมนุม สิบเก้า กันยายน ขณะที่ม็อบนักเรียนนักศึกษายิงต้าน รัฐบาล พรึบทั่วประเทศ ด้านฮิวแมนไรท์จวกผู้บริหารมท.ผลักนักศึกษาฝ่ายประชาธิปไตยออกไปเสี่ยงตาย เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชมรมโดมรวมใจ โดยศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือมท.ร่วมสมัยเหตุการณ์ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ออกแถลงการณ์ขอให้มท.ทบทวน หลังไม่อนุญาตให้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้พื้นที่ที่มท.ท่าพระจันทร์ในการชุมนุม วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ว่าจากกรณีที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปฏิเสธไม่ให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดให้มีการชุมนุม ในวันที่ สิบเก้า กันยายนศกนี้ ดังความแจ้งตามสื่อมวลชนทั่วไปแล้วนั้นในฐานะศิษย์เก่ามท.
ที่ได้รับผลสะเทือนจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขอเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้โปรดทบทวนคำสั่งปฏิเสธดังกล่าวโดยถี่ถ้วนอีกครั้ง โดยคำนึงถึงปรัชญาของมหาวิทยาลัยสามประการที่ว่า เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ และคำขวัญประจำสถาบันที่มีเกียรติภูมิมาอย่างยาวนานที่ว่า ฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน เราในฐานะศิษย์เก่าของสถาบันแห่งนี้เห็นร่วมกันว่าการจัดการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนศกนี้ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นับเป็นวิถีทางที่ถูกต้องที่สุดที่จะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจถึงจิตวิญญาณแท้จริงของอุดมการณ์ประชาธิปไตย มิใช่เพียงเนื้อหาอันแห้งแล้งในตำราเรียน จึงขอเรียกร้องมายังผู้บริหารมหาวิทยาลัย ได้โปรดอนุญาตให้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้สถานที่ของมอทอท่าพระจันทร์ เป็นที่จัดกิจกรรมชุมนุมทางการเมืองในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ เพื่อพิสูจน์ให้ประจักษ์แก่สังคมไทยอีกครั้งว่า มอท คือมหาวิทยาลัยของประชาชน โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุนัย ผาสุข ที่ปรึกษาประจำประเทศไทยของ Human Rights Watch ประจำประเทศไทย ได้แสดงความคิดเห็นต่อกรณีผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้สถานที่มหาวิทยาลัย จัดการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ว่า ผู้บริหารธรรมศาสตร์ปฏิเสธไม่ให้ใช้สถานที่จัดชุมนุม สิบเก้า กันยายน นั่นเท่ากับสร้างเงื่อนไขที่เพิ่มโอกาสให้เกิดการเผชิญหน้า รวมทั้งยังผลักให้นักศึกษาและฝ่ายประชาธิปไตยออกไปเสี่ยงอันตรายนอกรั้วมหาวิทยาลัย แฮชแท็ก ธรรมศาสตร์และการชุมนุม แฮชแท็ก ธรรมศาสตร์เป็นของประชาชน เอาแล้วงานนี้มีสะเทือนแน่ คนเสื้อแดงจ่อไหลเข้ากรุง รวมม็อบ สิบเก้า กันยายนนี้ หนุนนักศึกษาต้านเผด็จการ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายศิริวัฒน์ จุปามัทธา ผู้ประสานงานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช พะเยา ได้เปิดเผยว่าการชุมนุมทางการเมืองในวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ตนและกลุ่มนปช.พะเยา และกลุ่มคนเสื้อแดงเดิม จะเดินทางเข้าร่วมการชุมนุม เพื่อสนับสนุนน้องๆเยาวชน นักศึกษา ขับเคลื่อนข้อเรียกร้องสามประการ คือ หนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สอง ยุบสภาและ สาม ให้มีการเลือกตั้งสสขึ้นมาใหม่ ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนในอนาคต ผู้ประสานงานนปช.พะเยาได้กล่าวต่อว่าประการสำคัญที่สุดคือจะต้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นประการแรกอย่างเร่งด่วน เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำให้การสืบทอดอำนาจของคสช.มีมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เช่น การให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสวลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งทำให้เกิดข้อครหาอย่างมากมาย เมื่อมีการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยกระบวนการให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร เป็นผู้มีส่วนร่วมแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญ จากนั้นก็นำร่างรัฐธรรมนูญออกมาทำการประชาพิจารณ์ เพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศมีส่วนร่วม แสดงความคิดเห็นและเห็นชอบ อย่างเป็นเอกฉันท์ เพื่อนำไปสู่การยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งสส ที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง ตัดวงจรการสืบทอดอำนาจพิเศษ ที่ประชาชนไม่พึงประสงค์ นายศิริวัฒน์กล่าวต่อว่า ตนคาดว่าสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง วันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะมีคนไปร่วมไม่น้อยกว่า สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คน เพราะมีการรวมตัวของเยาวชน นักศึกษา นักกิจกรรมทางการเมือง นักสู้ประชาธิปไตยอย่างหลากหลาย สำหรับตน แม้ว่าขณะนี้ยังมีข้อหาติดตัว เรื่องการฝ่าฝืนพระราชกำหนดหรือพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ก็ไม่ได้ห้ามตนออกนอกพื้นที่ ซึ่งการเดินทางไปร่วมชุมนุมในครั้งนี้เป็นไปอย่างสงบ ภายใต้กรอบกติกาและกฎหมาย ส่วนจะมีการขับเคลื่อนกลุ่มผู้ชุมนุม ไปถึงทำเนียบรัฐบาลหรือไม่นั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะตนไปร่วมในฐานะผู้ให้กำลังใจเยาวชนและนักศึกษา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ช่วยช่วยกันครับทุกกลุ่ม ชาวประมงชาวสวนชาวไร่คนแก่คนพิการเด็กๆ เสื้อแดงเสื้อเหลืองที่ตื่นแล้ว ส่วนสลิ่มก็โง่ดักดานกันต่อไป สู้ๆเสื้อแดงนักศึกษาสู้ๆค่ะ เอาใจช่วยกันทุกคนค่ะ เอามันออกไปให้ได้นะ ไปช่วยนักเรียนนักศึกษากันด้วย มาสมทบกันให้เยอะๆ เสื้อแดงจะได้เป็นการ์ดให้เด็กๆไง ขอบคุณคนเสื้อแดงที่ทำเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอด มันต้องแบบนี้สิ ฮึกเหิมกันหน่อย เสื้อแดงสู้ๆ มาช่วยให้เยาวชนคนรุ่นใหม่อนาคตของเราต้องหวังพึ่งคนรุ่นใหม่มีสติปัญญา ทวงอำนาจคืนราษฎร พวกเขาก็คือประชาชน เป็นราษฎรที่ต้องการอำนาจคืน ต่างจากพวกทาส ข้ามนกหวีด มันทิ้งอำนาจตัวเองเพราะหมดค่าความเป็นคนไปแล้วไง ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแน่นอนครับ ทั่วโลกกำลังจับตามองแน่นอนครับ เราพร้อมแล้วที่จะขับไล่พวกจันไรออกไป ฝนฟ้าไม่ต้องตกนะ ต้องรวมตัวกันเยอะๆถึงจะขับไล่ได้ เพราะเขามีสวคอยยกมือให้เป็นต่อไง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี